กี่ชั่วโมงนะคะ ขับสี่ทุ่มถึง
น่าจะตีสามตีสี่ทั้งขับ
ถึงนี่ตีสามตีสี่
ทั้งขับทั้งแวะชิลกาแฟ
อ๋อ
สายชิล
ขามารถติดไหมคะ
ไม่ติดเลยค่ะไม่ที่ไม่ติดเลย
ดีจังเลย
อืม
เรามากันเกินครึ่งทางแล้วค่ะ นิดนึงนะคะ กลับภูเก็ตพรุ่งนี้ใช่ไหมจ๊ะ นิดนึงนะคะ อิงเอาออกก็เสร็จแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อื้อหือ เหนียวอยู่เหมือนกันนะคะ อ่า Hi hello ได้พบหน้ากันแล้วค่ะ โอ้โห อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่ขา ตื่นแล้วเหรอคะ นี่ที่อยากพบหน้า อ่ะ มองไม่เห็นเห็นไม่ชัด นี่ค่ะที่อยากพบหน้ากันมา
แต่ว่ามันยาวอยู่นะมันน่าจะเข้าไปลึกเนาะ
เรียบร้อยแล้ว เก่งมากเลย แม่ค่ะ แม่มาดูด้านนี้ก็ได้นะคะ ด้านนู้นแม่เห็นไหม เห็นชัดไหมจ๊ะ
นี่แม่มันต้องดึงออกจังสิถ้าบ่ออกจังสิเจ็บเพราะปานนั้นแหละ
อืม อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่ตามหาถึงอุดรใช่ไหมคะ
อืม
น้องอยู่หาดราไวย์
หนูนี่เอาออกเลย
ที่ภูเก็ต
อู้ยำ
คราวหลังไปเดี๋ยวไปหานะคะ
ขายของ
แวะหาเลยค่ะแวะหาเลยจะตำส้มตำให้กิน
เปิดร้านนวด
ไม่ใช่
หนูไม่ได้เปิดแล้วค่ะหนูปิดแล้ว
ปิดแล้ว
อ๋อ
เซ็งกิจการที่พัทยาแล้ว
ไม่ได้ไปอุดหนุนเลย เอาอย่างนี้ไปเปิดร้านทำเล็บ ไหนๆเราเป็นเล็บขบแล้ว เราเปิดเลยที่นู่น ไม่ต้องไปหาใครละ หาตัวเองเลยค่ะเนี่ย เก่งมากๆเลย
นี่ก็ออก
ใช่ค่ะแม่ สะ สะอ่อนน้ำบอจ้ะแม่
โอ้โห
ไงคักอยู่ได้นะแม่เนาะ น้องเก่งอีหลี
สุดคนเลยได้แม่
สุดโคตรเลย
เจ้าของแม่นมันปวดจนว่า
อ๋อสปอร์ละแม่
น้องอยากเอาออกแห้ง
มองดูเหมือนไม่มีนะ
บอกเพิ่นเราเด้
มียังไงมันก็มีแน่นอนหนูถึงกล้ามา
<laughs> บอกเพิ่นเราเด้ว่าบ่ต้องเอาออกดอก เพิ่นบอกว่าเอาออกโลด
อื
<laughs> เพิ่นคือสิหนหวยคักอยู่หั่นนะ
ม
อันนี้เป็น first aid นะคะ
อันนี้แป๊บเดียวนะเนี่ยหนูไปทำครั้งล่าสุดนี่คือโอ้ยงัดอะไรก็ไม่รู้
ทำห้านาทีเสร็จไหม
ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาที
ครึ่งชั่วโมงอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ใช่งัดจนงัดจนระเบิด
อ๋อที่บอกว่างัดแล้วขับรถกลับบ้านไม่ได้
ค่ะใช่อืมงัด
ช่างสี่คนงัด
งัดจนไส้แตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้ว อันนี้เป็น first aid เหมือนกันค่ะ เรียบร้อย อันนี้เอากลับบ้านไหมคะ
โอ้ยจะเสียไปยังล่ะ
<laughs> ไม่เอากลับค่ะ
เอาไป เอาไปเป็นที่ระลึกก็ค่ะแม่
เออ
ห้าอันในที่ระลึก
ปัดโท
ถ่ายรูปเหรอ เดี๋ยวอิงส่งรูปให้ก็ได้